สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม เอฟ ซี ทุกท่านพบกับ SEVENONE Online กับผมโบ๊ทธนรัตน์เป็นจันทร์นะครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบ มกราคมครับ ที่สนามหนองจอก SMX นะครับ วันนี้จะเป็นการ set up โช้คนะครับของ ทีม Technix นะครับ Technix Suspension มาจากประเทศญี่ปุ่นเลยทั้งทีมงานช่าง Test Rider นะครับ วันนี้จะเป็นการ setting ให้กับทีม Goodboy ฟิลิปปินส์ครับ ก่อนที่จะทำการแข่งขันสนามที่หนึ่งที่จังหวัดเลยชิงแชมป์ประเทศไทยในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศการทดสอบกันครับ โออิชิ ปีนี้สังกัดทีม Goodboy นะครับ ตอนนี้นักแข่งออสเตรเลียมาใหม่นะครับ เคอร์กิฟ อยู่ top three top five ออสเตรเลียนะครับ แล้วก็เคยเป็นแชมป์ออสเตรเลียด้วย เร็วมาก ตอนนี้น้องฟาริซี่ เจอกันที่อินเดียคนนี้เป็นแชมป์ปีนี้นะครับ ฟาริซี่ครับ คนนี้ครับเคอร์กิฟครับ แชมป์ออสเตรเลียโมโตคอร์สนะครับ ปีนี้ขี่ให้ทีม Goodboy ขี่ยามาฮ่า นี้แบบ warm warm อยู่ขี่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น้องออโต้มาจาก เชียงใหม่นะครับ มากับทีมงาน Technix วันนี้แซมลาเซ่นครับหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ ปีนี้ก็ยังคงมาอยู่ออสเตรเลียหนึ่งคน ทีม Goodboy เหมือนเดิม ข้างหลังเป็นราอูอีแปง นี้ ฟิลิปปินส์ เทคนิคน่าเรียนรู้มากครับสำหรับวันนี้ เร็วมาก แล้วพบกันที่เมืองเลยสุดสัปดาห์นี้ครับ เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ชมเหมือนเดิมครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ